สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ CRC bio นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น น้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับ พอดีผมสั่งไอ้แปรงอะนะครับของบริษัทเนี้ยนะครับ เขาก็แถมน้ำยาของ CRC ให้นะครับน้ำยาล้างห้องเครื่องเนี่ย ให้เรานะครับมาลองใช้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้สั่งแปรงหรือว่ามีแปรงอยู่แล้วนะครับ อยากจะสั่ง CRC ไอตัวล้างเครื่องยนต์เนี่ยไปใช้ดูนะครับ ก็ ไปสั่งได้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย มันจะมีเป็นแพคเกจจิ้งที่เขาทำขายเลยนะครับ มีอัตราส่วนในการผสมบอกเรียบร้อยว่าล้างอะไรใส่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ส่วนตัวผมเคยใช้ล้างห้องเครื่องของ CRC ที่เป็นสเปรย์นะครับ ไปดูได้นะครับคลิปล้างห้องเครื่องรถยนต์ผมเคยฉีดเป็นกระป๋องเลยกระป๋องละ300มั้งโอ้โห ก็กระป๋องนึงเนี่ยน่าจะได้ประมาณ2คันนะครับ ก็คือฉีดหมดเลยได้2คัน นะครับ ก็ใช้หมดเลยตอนนั้นก็สะอาดดีนะครับ พอล้างเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำเปล่าตามนะครับ แล้วก็เป่าลมให้แห้งนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็น สูตรที่เขา ทำขายที่เป็นขวดสเปรย์นะครับ มันจะมีเป็นขวดสเปรย์ที่เขาทำขายนะครับ อันนี้ก็เป็นแพคเกจจิ้งที่เขา ให้ทดลองใช้แถมมาให้ ก็ถือว่าดีนะ เพราะผมซื้อแปรงนะ คราวที่แล้วผมซื้อแปรงไป ว่ากำลังจะสั่งน้ำยาล้างห้องเครื่องแบบแต่อยากลองยี่ห้ออื่นอะไรอย่างเงี้ย พอดีเขาแถมอันนี้ให้ก็เดี๋ยวได้ลองกันนะครับ นี่นะไอ้ CRC ล้างเครื่องนะ ดู มันก็มีคราบอยู่นิดนึงเดี๋ยวลองดู กลิ่นมัน ก็น้ำยาล้างห้องเครื่อง นะ ลองดูซิ ออกหรือเปล่า ออกอยู่นะ ออกอยู่ดำๆ ตรงนี้ ออกไหม ออกอยู่ออกอยู่นี่ ออกอยู่ครับ ลองล้างน้ำหน่อย ปึ๊บ ออกอยู่นะ อันนี้คือลองก่อนว่ามันจะเป็น <laughs> อันตรายต่อ ชิ้นส่วนเปล่า นะ ก็จะลองฉีดตรงนี้ดูนะ CRC นะ ฉีดดูซิ ดูสิออกไหม อันนี้มันจะเป็นคราบมันๆนะ แล้วก็แบบ คราบแบบ โซ่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับทราย หลังๆออกไหม ออกอยู่ออกอยู่ ถ้ามีน้ำช่วยก็จะออกดีกว่านี้ นะออกอยู่นะ ออก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่ามันออกไหมออกอยู่นะน้ำยาล้างห้องเครื่องออกอยู่ ถือว่าโอเคนะใสเลย นะครับ ถือว่าดีเลยแหละ นะ ใครจะซื้อลองใช้ก็ลองใช้ดูนะ